สวัสดีค่ะ ทุกคนก็เคยใช้คำว่า thank you หรือคำว่า thanks ใช่ไหมคะ เวลาเราได้รับอะไรบางอย่าง หรือว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็พูดขอบคุณ thank you thanks แต่ว่าถ้าเราจะเรียนภาษาอังกฤษจริงๆ เราก็สามารถใช้คำอื่นได้ ที่ไม่ใช่คำว่า thanks หรือ thank you ค่ะ นี่ไม่ได้บอกว่าให้ไม่ต้องใช้คำว่า thank you หรือคำว่า thanks นะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ แต่เราจะมาบอกคำใหม่ๆ ให้คุณรู้ค่ะ คำแรกค่ะคำว่า I'm touched I'm touched ในที่นี้ไม่ได้แปลว่า I touch ที่แปลว่าฉันไปจับ หรือไม่ใช่ว่า I'm touched มีคนมาจับฉัน อันนี้ไม่ใช่นะคะ I'm touched ในที่นี้ก็หมายถึงว่าเหมือนคุณมาจับหรือว่าไม่เชิงจับอะค่ะ แต่ว่าเหมือนกระทบกับจิตใจทำให้รู้สึกดีมากๆจากข้างในเลย เหมือนเวลามีคนทำอะไรดีกับคุณ คุณก็ oh I'm touched อะไรประมาณนี้ค่ะ คำต่อไปค่ะ I'm in your debt ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าฉันติดหนี้คุณนะคะ แต่มันไม่ใช่การติดหนี้ทางการเงิน แต่ติดหนี้ทางการกระทำ อย่างเช่น เวลาที่คุณทำอะไรดีกับเราทำแบบดีมากๆเลย แล้วก็ I'm in your debt คำต่อไปค่ะ You are a lifesaver ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าคุณช่วยชีวิตแบบช่วยชีวิตคนจริง ๆ ที่คนกำลังจะตายแล้วคุณไปช่วย ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่เหมือนคุณทำให้เราพ้นออกจากทุกข์หรือว่าช่วยให้เราในทางที่ดีด้านหนึ่งค่ะ อย่างเช่น คุณทำงานมาทั้งวันแล้วคุณเหนื่อยมากๆ แล้วคุณต้องการวันหยุดแต่บอสของคุณไม่ให้ เพื่อนของคุณก็ช่วยไปไกล่เกลี่ยคุยกับบอสจนบอสของคุณเนี่ยให้วันหยุด อย่างนี้ก็พูดได้ค่ะว่า thank you you're a lifesaver คำว่า I'm thankful to you ก็จะเป็นเหมือน thank you นั่นแหละค่ะ แต่คนที่รับฟังเขาจะคิดว่าเราใช้ภาษาอังกฤษได้เก่งมากและใช้คำได้เยอะค่ะ ต่อไปค่ะ A million thanks to you ก็คือเหมือนการพูดขอบคุณหลาย ๆ ครั้ง แบบว่าทำไว้กับฉันดีมากเลยจริง ๆ ก็คือขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณไปเรื่อย ๆ ค่ะ ต่อไปค่ะ My gratitude knows no bounds อันนี้ก็คือเหมือนคุณมีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ ต่อไป You are an angel ก็คือเหมือนคุณเนี่ยเป็นคนดีมากเลยนะทำให้เรารู้สึกดีทำให้เรามีความสุขอะไรอย่างนี้ก็ you are an angel ค่ะ คำนี้นะคะ thanks a bunch บอกไว้ก่อนนะคะว่าคำนี้ใช้ได้กับแค่ฝูงเพื่อนของเราที่เราสนิทค่ะ มันจะใช้เป็นทางการไม่ได้ อันนี้ก็จะเหมือนว่าขอบคุณเป็นกองเลยค่ะ เพราะว่า bunch แปลว่ากอง thanks a bunch.
คำต่อมาค่ะ I don't have words to thank you ก็คือฉันไม่มีคำไหนเลยที่จะมาขอบคุณเธอได้ เหมือนเราพูดไม่ออกเราไม่รู้จะใช้คำไหนพูดขอบคุณ เพราะว่ามันดีมากๆเลยจริงๆค่ะ ต่อมาค่ะ It's so kind of you แปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบจิตใจดีมีน้ำใจจังเลย พูดรวมๆก็จะเป็นคุณเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ ขอบคุณที่ช่วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือ 10 คำที่เราสามารถใช้แทนคำว่า thank you หรือคำว่า thanks ได้นะคะ มีความหมายเหมือนกันค่ะ แค่ว่าเราจะใช้คำแตกต่างไปแล้วคนฟังก็จะคิดว่าเราเก่ง และรอบรู้ด้านภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กด subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ